มาแล้วนะครับผมผมเราจะมา recap มวยนะผมคู่ระหว่างซาโตะและบัวขาวบัญชาเมฆนะครับผม สิบสี่ ปีที่บัวขาวรอคอยจะแก้แค้นได้หรือไม่นะครับผมเพราะซาโตะเป็นคนเดียวในโลกที่ชนะน็อกบัวขาวนะครับผมก่อนชกเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนเดียวในโลกที่จะชนะน็อกบัวขาวถึงสองครั้ง ต้องบอกก่อนนะครับผมคู่นี้เคยเจอมากันแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า สาม ครั้งแรกชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อ่าสองครั้งแรกบัวขาวชนะไปครั้งที่สามบัวขาวแพ้น็อกครับผมในรายการ เค วัน นะครับผมส่วนครั้งที่สี่เจอกันครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบสาม ที่รายการแมชมวยไทยนะครับผมครั้งนั้นบัวขาวชนะคะแนนไปนะครับผมและครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับผมโดยกติกาครั้งนี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมและ การให้คะแนนนะผมถ้าเสมอไม่มีการตัดสินนะครับผมแต่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ก็เหมือนกับที่บัวขาวต่อยกับญี่ปุ่นครั้งที่แล้วเลยนะครับผมอากติกาเหมือนกันเลยถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับผม ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมและฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสดฟรีไฮไลท์ฟรีเทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหกไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอลบาสเกตบอลบอลไทยบอลนอกมวยไทยมวยนอกแอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหกครบจบในที่เดียว มา เรามาเริ่มยกที่หนึ่งนะครับผม สิบสี่ ปีที่รอคอยระหว่าง บัวขาว บัญชาเมฆและ
Well, last time
ซาโตะนะผมบอก
it was like a huge tiger playing with a little kid.
เลยว่าซาโตะ เป็นมวยขวาสูงยาวนะผมบัวขาวก็มวยขวานะผม มา
Now the tables have turned slightly
ซาโตะเปิดเกมเดินเข้าก่อนแล้วนะครับผม
with Sato
เตะขวา เข้าไปที่ก้านคอนะ
huge height advantage, huge right body kick to start
ผมหวังปิดชีพเลยนะครับ
round number one.
บัวขาวยังไงบัวขาวยัง
More of a giraffe.
ทีไปโอ้โหฮุกซ้ายลูกนี้ทุ่มไปแล้วนะผมโอ้โห
Yeah. Sure.
ต้อง บอกนะผมกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมสามารถตีเข่าได้ทีเดียวนะครับ
Both of them down. Saw in the warm-ups before,
โอ้โหซาโตะนี่คือ ทรงเขาเป็นมวยเลยนะผมอย่างว่าเขาเคยเป็นแชมป์
Sato with the huge knees.
เค วันอุ้ย
Exactly what you want to do if you're a taller fighter.
ฮุกซ้ายต่อยขวาลูกนี้ น่ากลัวจริงครับบัวขาวเตะซ้ายไม่โดนครับผมซา
Use your
โตะ
long-range weapons as well.
แยบแยบหนึ่ง สอง
Count one, two.
โอ้ย ลงท้อง โอ้โหหนึ่ง
Body shot and right overhand right from Buakaw.
สองขึ้นก้านคอไม่โดนนะผม
Also looking for that right high kick as well.
เตะขวาเข้าไปลูกนี้ครับผมซาโตะ
Sato is a mountain, isn't he?
โอ้โห ช่วงชกแก
Oh God, so long.
แบบว่ายาวมากผมซาโตะเตะ ซ้ายบัวขาวดึงหลบ
Swing and miss there.
ได้หวังขึ้นก้านคอนะ
Buakaw with a jumping kick.
ผม
Loving that.
ติดการ์ดบัวโอ้ยซาโตะตี
Using the ropes for leverage to get up to the the mountain of tops, the treetops where
ซ้ายนะผม ล็อกตีแล้วตีที่หูเด้งตีลูกนี้คือ
Yoshihiro Sato
ถ้าต่อยมวยไทยนี่กติกามวยไทยนี่หืมเดือดนะเดือดเองนะเดือดเลยนะแยบไปแล้วนะผมแยบไปตีซ้ายเข้าไปโอ้ยเข่าลูกนี้แหลมนะ
On the long guard. Trying to pepper
ผมซาโตะ
Sato with a good body shot there.
โดนซ้ายของบัวขาวมากครับผม โอ้
Good block here from Sato.
บัวขาวจ้องจะฮุกซ้ายหลายทีแล้วนะสังเกตเท่าที่ดูนะผมคือเตะซ้ายฮุก ซ้ายหลายทีแล้วผมสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆนะ
Referee resumes the action. Buakaw still coming forward slightly, edging forward.
ครับ
Right hand misses for Buakaw.
ต่อยขวา
He's really headhunting with that right hand, isn't he?
หนึ่งสองเข้าไปนะผม ซา โตะถีบ
Threw it a couple of times, the right hand and the left body shot.
บัวขาว ถีบคืนนะครับผม
It's a good tactic. There you go, going to the body and then going upstairs the body kick.
อ่าแยบไปโอ้ยหนึ่งสองขึ้นก้านคอนะครับผมอ่า
Good body strikes there from Buakaw.
เดินแล้ว
Right low kick there from Sato.
นี่ซาโตะเตะ ซ้าย โอ้ยต่อยขวาโอ้โห
But good right to the body and then left body kick from
เตะ ขวาแล้วขึ้นซ้ายอันนะคอนี่น่ากลัว
Buakaw.
จริง
Sato looked like he slipped there.
อืม นี่ล้มเสียจังหวะเล็กน้อยนะผมสำหรับซาโตะ บัวขาวเดินมาแล้วเดินมาแล้วแยบแยบ แยบ
Jabs there from Buakaw, just finding the range.
แยบ เอาลองจังหวะ
Then a swinging left hook there.
อยู่ ฮุกซ้ายนะผม
Thai fighter.
โอ้ยเมาหรือเปล่าเอ้ย
Left hook caught.
เหมือนมีอาการเหมือนมี
Sato sends the right hand right there.
อาการโอ้ยต่อยขวาลูกนี้โอ้ย
And Sato is down.
ทีมขวาลูกนี้ โดนเต็มๆนะผมไหวไม่ไหว
But is he gonna get up? Oh, it's all over.
ห้าหกไม่ไหวนะครับผม
It's off.
โอ้ โห
And wow.
ซาโตะโดนน็อกไปในยกที่หนึ่งนะผมในยกที่หนึ่งเหลืออีกแค่เพียงสี่สิบวินาทีนะผม
Like that, Buakaw takes revenge on Yoshihiro Sato.
โอ้โหสิบสี่ปีที่รอคอย พี่บัวขาว
The man, the myth, the legend, Buakaw Banchamek does it again here
ชนะ น็อกได้แล้วนะครับผม อย่างที่เขาพูดไว้เลยว่านี่ ต่อยที่บ้านผมผมต้องชนะน็อกให้ได้นะครับผมสิบสี่ปีที่
at R W S Rajadamnern World Series.
รอคอยผมกับการ
Let's take a look at the handiwork
ที่แพ้น็อกในครั้งนั้น ผมเป็นแผลในใจมาตลอดนะครับผมมา
from the son of Surin,
เดี๋ยวเราไปดู
most famous Muay Thai fighter to have ever lived.
ภาพช้าอีกสักทีนะ ผมว่า super slow เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะผม เอาใจคนรักกีฬา add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหกไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหกครบจบในที่เดียว หนึ่งสองปั้งหูเข้าขวาของผม นะครับผม
Perfect timing there by Buakaw.
ทีบดูอีกทีนึง
As soon as it connected, he knew
ชัดๆเอา มุมนี้ชัดไม่ชัด ชัดไม่ ชัดนะครับผมมาดูอีกทีนึง
that that was the job done.
นี่ดู แยบ ปึ๊บอ่าไม่โดนนะผม
Yeah.
นี่
Missed here on the replay. Yeah, that was a good block from Sato earlier on in the round.
จังหวะ super slow
But then this time,
ปึ๊บ เป้ากาดเปิ ดปังโอ้
brings the guard down with the left hand, then the right hand comes over the top.
โห ขวาลูก นี
And that was all she
้ โอ้โหบอกเลยชนะน็อกไปนะผมถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะผม
Revenge is a sweet dish.
สำหรับใครที่ชอบคลิปซ้อมมวยคลิปต่อยมวยก็สามารถดูได้นะผมคลิปซ้อมมวยคลิปต่อยมวยของเรายังมีอยู่นะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Yes, sir.